สวัสดีครับผม มาครับ วันนี้ตำหนวดปลาหมึก นี่ ตำหนวดปลาหมึกของเราวันนี้ ขนมจีนครับ แตงมาแกล้มกะหล่ำ ส่วนหนวดปลาหมึกเราลวกมาแล้วล่ะ ใส่น้ำปลาแดกไปแล้ว ชูรส เขือเทศ บักนาว เอาน้ำตาลทรายจักหน่อย บ่มีน้ำตาลปี๊บ น้ำปลาแดกหอมห่วยๆ ครับผม นี่หนวดปลาหมึกเรา สิไปตามทาง ครกมันหน่อยปะ โคเล่ครับ โคเล่ ค่อยๆ โคเล่เอา ครกมันหน่อย ตาแซ่บครับ ไอ้ขนมจีนใส่น้ำบ่ บ่ใส่ ปลาแดกหอมห่วยๆ ครับผม ปลาแดกห่วย
บ่ซิมเลยนะ
ซิมแล้วบ่
บ่ซิมอีกแล้ว เอาอันนั้นมาดิ
แซ่บบ่ เบิดเท่านั้น ใส่ปลาแดกอีกหน่อยบ่ เอา เพิ่มความนัวจักหน่อยครับผม แก้ว
มันดูด มันดูด
กับแกล้มครับ กับแกล้ม กับแกล้มเบียร์
เหล้าขาวอะ
ขาวมีปะ
ทางนี้สิกิน
กินแล้วเนาะ
พ่อยนะ
บ่ เออ ถามมาใส่ พี่น้อง กับแกล้มมันสุดยอดเลย หอมปลาแดกหอย สุดยอด ไปครับ ไปลุยกันเลยครับ